ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 27 เดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาหาเราด้วยมือที่ว่างเปล่า และใจที่เปิดออกพร้อมรับพระพรอันมากมายของเรา เรารู้ดีถึงความปรารถนาทั้งสิ้นในจิตใจของเจ้า หนทางชีวิตที่ผ่านมาของเจ้านั้น ยากลำบากและเจ้าก็เหนื่อยล้า ลูกเอ๋ย จงเข้ามาหาเราเพื่อรับการเลี้ยงดูเถิด ให้เราเติมเต็มเจ้าด้วยการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราอยู่ในเจ้า และเจ้าอยู่ในเรา ฤทธิเดชของเราจะมีให้อย่างเต็มเปี่ยมแก่ผู้ที่อ่อนแอ เพราะเขารู้ดีว่าเขาต้องการเราในทุกย่างก้าว ดังนั้น ย่างเท้าที่ขาดความมั่นใจ และต้องพึ่งพาในเราเสมอ จึงไม่ใช่ย่างเท้าที่ขาดความเชื่อ แต่เป็นย่างเท้าที่นำเจ้ามาสู่เรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 20 ถึง 23 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระองค์มิได้อธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์ เพราะถ้อยคำของเขา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์ และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ และกับข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เกียรติซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้มอบให้แก่เขา เพื่อเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์กับข้าพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้น ข้าพระองค์อยู่ในเขาและพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักเขาเหมือนดังที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 31 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรง แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย อาเมน ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่